มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่ลูกป่วยโควิด-19 โต้กลับ ท้าโรงพยาบาลเปิดวงจรปิด จากกรณีคุณแม่ได้ไลฟ์สดระบายความอัดอั้นตันใจและขอความช่วยเหลือ หลังพาลูกวัย 10 เดือนป่วยโควิด-19 ตระเวนหาโรงพยาบาลรักษา แต่ว่าหลายโรงพยาบาลกลับปฏิเสธการรักษานะคะ โดยให้เหตุผลว่าเตียงเต็มแล้วค่ะ เกี่ยวกับกรณีที่โรงพยาบาลสินแพทย์ชี้แจงว่าคนไข้ไม่พึงพอใจในห้อง Negative Pressure ที่มีขนาดเล็ก จึงลงชื่อในเอกสารปฏิเสธการนอนดูอาการในห้อง Negative Pressure ตามแพทย์สั่ง และบอกจะไปหาเตียงเอง โดยคุณแม่นั้นยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะคะว่าปฏิเสธการรักษา แต่โรงพยาบาลแจ้งว่าไม่ได้รับรักษาโควิด-19 และยังช่วยหาโรงพยาบาลแห่งใหม่ให้ด้วยค่ะ อีกทั้งโรงพยาบาลได้นำเอกสารบางอย่างมาให้เซ็นชื่อ พร้อมให้ลงเวลา แต่ตนไม่ได้อ่านว่าเป็นเอกสารเกี่ยวกับอะไร เนื่องจากว่าอยู่ในภาวะอ่อนเพลียมาก พร้อมยังท้าให้โรงพยาบาลนำกล้องวงจรปิดมาด้วยค่ะ ด้านนายเอกภพเหลืองประเสริฐ ผู้ช่วยสสเขตสายไหม ที่ให้ความช่วยเหลือแล้วก็หาโรงพยาบาลรับรักษาคู่แม่ลูกป่วยโควิด-19 เผย ทราบว่าเมื่อเวลา 5 นาฬิกาที่ผ่านมาทำให้ตนเองรู้สึกตกใจมาก ได้รับรู้เรื่องของแม่ลูกป่วยโควิด จึงรีบประสานผอ.โรงพยาบาลภูมิพล เพื่อให้การช่วยเหลือนะคะ ซึ่งตอนแรกโรงพยาบาลภูมิพลก็เตียงเต็มเช่นกัน แต่ก็พยายามจัดหาเตียงเสริมเพื่อรับผู้ป่วย2รายนี้เอาไว้ดูแลค่ะ นายเอกภพยังจี้ให้รัฐบาลและก็กระทรวงสาธารณสุขนะคะ เอาผิดโรงพยาบาล 4 แห่งที่ไม่ปฏิบัติตามกฎปฏิเสธการรักษาผู้ป่วยด้วย พร้อมเผยอาการป่วยของเด็กวัย 10 เดือนขณะนี้ ไข้ลดลงแล้ว ส่วนแม่ก็ไม่มีไข้แล้วค่ะ ทั้งนี้มีรายงานผลว่าผลการตรวจของสามีเป็นลบ ไม่พบเชื้อโควิด-19 แต่ว่าเพื่อความมั่นใจขณะนี้กำลังรอผลตรวจสอบรอบที่ 2 ค่ะ อย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนทำตามมาตรการป้องกันสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง และหมั่นล้างมือบ่อยๆ งดเดินทางไปสถานที่เสี่ยงนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ